เมื่อวานนี้นะคะ 23 สิงหาคม 68 ค่ะ ที่ Facebook ของทนายเกิดผลแก้วเกิด ได้โพสต์ข้อความระบุว่าทหารเขมรที่เหยียบทุ่นระเบิดของตัวเองขาขาดที่ปราสาทตาควาย ตอนนี้ตุยแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีหมอรักษา ขณะที่วันที่ 24 สิงหาคม 68 ค่ะ ทางเพจชุมชนคนรักบ้านขนาดมอนก็โพสต์คลิปพร้อมกับระบุข้อความว่าปราสาทตาควาย เนิน 350 ทหารเขมรสร้างฐานใหม่ใช้ไล่กว่าเดิม 23 สิงหาคม 68
នេះជាងបងអីអាស្បៃនេះ
មួយទៀត
ផុតស្បៃ5 10ម៉ែត្រយើង
ហើយមួយទៀត
វាសៀមនេះរបស់ពិតធ្វើពិតនៅជាប់មួយសៀមពិតនេះអូនអ្នកក្លាហាននេះមេជាងខ្ញុំខ្ញុំកូនជាងនេះអូក៏ឈរជើងនេះខ្ញុំក្រុមខ្ញុំមកបម្រើគាត់បម្រើប្រយុទ្ធ
ទៀត
ក្រោយទៀតណា
ខុសខាងនេះទីខាងនេះមិនដឹង
ខុសបន្តិចហ្នឹងទៅជាប់ហើយ
នេះកូនជាងដូចខ្ញុំដែរហ្នឹងប៉ុន្តែឥឡូវខ្ញុំកាន់កាមេរ៉ាឲ្យគាត់ធ្វើនេះរបស់ពិតជាប់មួយសៀមហ្មង5 10ម៉ែត្រទេអាអូននេះក្លាហាននៅក្មេងតែក្លាហាននេះអូគាត់ថាគាត់ធ្វើតាំងពីក្មេងជាងអាអូនលើប្លង់សេទៅទៀតមិញ
លើត្រង់សេ
ខ្ញុំជាប់កាមេរ៉ាកាន់កាមេរ៉ានេះមេខ្ញុំទៅរបស់ពិតជារបស់ជាក់ទៀតរបស់ពិតនេះខ្ញុំធ្វើបដាជាប់មួយសៀមបដា5 10 ម៉ែត្រទេ
គេតង់យើង នៅកន្លែងណា
នៅឡៃកងចៅ
អើយមើលគូតង់ទៅ
នៅណានៅណាញ៉ា
ឡៃកងចៅបង
ហ៎
នៅ ឡៃកងចៅ
ផុតពី ស្បែកហ្នឹង5 10ម៉ែត្រសៀមសៀម។
แล้วต่อมาค่ะในโลกโซเชียลก็มีการพูดถึงความตึงเครียดของกองทัพกัมพูชานะคะที่ต้องเผชิญเพราะพลทหารที่อยู่แนวหน้าเนี่ยไปเจอกับสถานการณ์จริงๆมาแล้วเกิดมีความกดดันขึ้นนะคะเหล่าทหารเนี่ยมีสภาพเหมือนถูกหลอกใช้ตอนนี้นะคะทหารก็เริ่มจะรู้สึกตัวกันบ้างแล้วนะคะออกมาอัดคลิปนะคะบอกว่าถูกทอดทิ้งแล้วก็มีทั้งความอดอยากความเจ็บป่วยที่ต้องเผชิญค่ะแล้วก็เกิดภาวะเครียดโดยวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะที่ Facebook ของเดชานฤนาถนะคะเขาก็โพสต์ข้อความถึงประเด็นดังกล่าวนะคะระบุว่าฮุนเซนเนี่ยอาจจะทนได้แต่ว่าทหารเขมรที่ไร้ระเบียบวินัยในแนวหน้าและกำลังเครียดหนักจะอดทนกันไหวไหม มีเสียงปืนเล็กดังออกมาเรื่อยๆในแนวเขตชายแดนฝั่งเขมรจนทำให้ชาวบ้านหลายคนที่มีพื้นที่ติดชายแดนเริ่มหวาดผวากัน แต่กองทัพไทยที่ประจำฐานในแนวหน้ายังคงนิ่งและคอยดูสถานการณ์กันอยู่แบบเงียบๆเพราะเป็นเสียงปืนของทหารเขมรในแนวหน้ายิงปืนขึ้นฟ้าบ้างยิงใส่บังเกอร์ตัวเองบ้างเพราะอยู่ในสภาวะที่เครียดกันอย่างหนัก และก็เริ่มจะควบคุมตัวเองไม่ได้เมื่อเห็นเพื่อนทหารที่ป่วยหนักและล้มตายไปต่อหน้าหลายคนและยังต้องรักษากันเองตามมีตามเกิดแถมยังขาดเสบียงกันอย่างหนักถึงขนาดมีทหารเขมรหนีทัพ แอบไปขอเงินบริจาคจากชาวบ้านเพราะว่าทนความอดอยากกันไม่ไหว เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็สะสมมานานตั้งแต่มีคำสั่งจากแม่ทัพใหญ่อย่างฮุนเซน สั่งเคลื่อนกำลังพลมาเสริมในแนวหน้าจำนวนมากแต่เวลาผ่านไปนานหลายวันกลับไม่มีทีมแพทย์ทหารเข้าไปรักษาผู้ป่วยในกองทัพของตัวเองเลย แถมปล่อยให้กองทัพตัวเองขาดแคลนเสบียงอย่างหนักและให้อยู่ตามมีตามเกิดกันเอง ที่เลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่การส่งกองทัพเข้ามาเสริมในรอบสองมีทหารเขมรป่วยเสียชีวิตนับร้อยนายแทนที่จะรีบเร่งส่งแพทย์จากส่วนกลางเข้ามารักษาแต่ว่าดันทะลึ่ง เอาศพทหารของตนเองไปหลอกชาวบ้าน ว่าที่ตุยเพราะโดนสารเคมีสารพิษจากทหารไทยชาวบ้านก็หลงเชื่อเพราะความโง่ แต่ทางด้านทหารเขมรที่อยู่ในเหตุการณ์จริงนั้นก็รู้ความจริงทั้งหมดแหละแต่ว่าพูดไม่ได้ก็เลยอัดอั้นตันใจกันใหญ่แล้วก็สูญเสียกำลังใจกันไปหมด และในวันนั้นแหละความพินาศของเขมรก็ใกล้จะมาถึงเมื่อทหารเขมรในแนวหน้าไม่สามารถควบคุมตัวเองได้และหากมีกระสุนหรือจรวดนัดแรกข้ามเข้ามายังฝั่งไทยก็คงจะนึกภาพกันออกได้ไม่ยากเพราะอย่าลืมว่าการรบกับกองทัพไทยอย่างหนักถึง5วันและเขมรเสียกำลังพลไปมากถึงหลายพันนาย ก็เกิดขึ้นมาจากทหารเขมรเองที่ไม่สามารถควบคุมสติของตัวเองเอาไว้ได้แล้วก็เริ่มเปิดฉากยิงใส่ทหารไทยก่อนวันนี้กองทัพเขมรในแนวหน้าเริ่มป่วยเป็นโรคประสาทกินกันแน่นอนกับสภาพความเป็นอยู่ที่ทุกข์ทรมานและเห็นความสูญเสียเพื่อนฝูงญาติพี่น้องตนเองค่อยๆล้มป่วยตายไปแบบคนไร้ค่าไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีจากความไม่สนใจของผู้นำตัวเองตอนนี้มีหลายคนหลายครอบครัวที่อยู่ในเขตพื้นที่สีแดงเริ่มไม่มีใครกลัวกองทัพเขมรที่จะมาทำสงครามกับกองทัพไทยอีกเลยมีแต่พูดกันปากต่อปากว่า เมื่อไหร่กองทัพไทยจะจัดการกับกองทัพเขมรพวกนี้ให้มันสิ้นซากไปสักทีเพราะเริ่มรำคาญกันแล้ว โดยเมื่อข้อความนี้นะคะของคุณเดชานฤนาถเนี่ยผู้เกาะติดสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชามาโดยตลอดค่ะเริ่มมีการแชร์ออกไปเป็นที่กว้างขวางนะคะก็มีผู้คนเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายนะคะในโลกโซเชียลนะคะจากเพจต่างๆค่ะ โดย top comment นะคะเขาระบุว่าเวรไข่กำมันคำสาปพระเจ้าชัยวรมันท่านศักดิ์สิทธิ์ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าน่าจะเอาเครื่องขยายเสียงไปเปิดแบบให้มีเสียงโหยหวนเสียงหมาเห่าหมาหอนไปเปิดที่ชายแดนเอาให้หลอนกันไปเลยแล้วคอมเมนต์นี้นี่เองค่ะก็มีคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะคะคือเห็นด้วยว่าให้มีการเล่นสงครามประสาทกันเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องไปใช้ความรุนแรงกันอะไรแบบนี้ละค่ะคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเนี่ยนะคะเขาบอกว่าประเทศอื่นเนี่ยก็ใช้วิธีนี้ด้วยเช่นกันนะอย่างเช่นคอมเมนต์นี้ค่ะเขาบอกว่าเห็นด้วยทำแบบชายแดนเกาหลีใต้ไปเลยหรืออีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะก็มาบอกว่าตอนสงครามเวียดนามอเมริกาก็เคยใช้ไม้นี้ด้วยนะถ้าจำไม่ผิดส่วนคนอื่นๆนะคะเขาก็เข้ามาสนับสนุนค่ะบอกว่าอันนี้เป็นไอเดียที่ดีนะแต่คุณผู้ชมคะอันนี้เนี่ยถ้าทำจริงนะก็กลัวว่าจะไม่ได้หลอนแค่ฝั่งกัมพูชาเขาฝ่ายเดียวนะอย่าลืมนะคะว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเขตแดนประเทศระหว่างไทยกัมพูชานะคะไอ้ฝั่งบ้านเราเนี่ยอาจจะหลอนไปด้วยหรือเปล่านะคะคอมเมนต์ต่อมาค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าจะป่วยจริงหรือว่าทำคอนเทนต์แล้วยิงปืนใหญ่หรือจรวดข้ามมาฝั่งไทยรับรองได้ว่ากองทัพไทยคงไม่สนหรอกว่าป่วยจริงหรือป่วยปลอมที่แน่ๆกองทัพไทยสนอย่างเดียวว่ารอรบรอบนี้กะจะยึดคืนอธิปไตยไทยกลับคืนมาทั้งหมดแน่นอนอย่างอื่นไม่สนหรอกทหารไทยเนี่ยรอโอกาสอย่างนี้อยู่นะฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้เป็นคอมเมนต์นะคุณผู้ชมแล้วคอมเมนต์ถัดมาค่ะเขาก็บอกว่า ไม่ต้องมาโพสต์ถามหาความเห็นใจเลยวันนี้เนี่ยยังมีคนไทยเห็นเขมรมาชายแดนไทยมาหาหมอไทยเลยขับรถเข้ามาได้ยังไงก่อนใครเปิดด่านก็มีคนเข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้นะบอกว่าถ้าเจออีกเนี่ยช่วยกันถ่ายลงโซเชียลนะหรือว่าแจ้งคุณกันจอมพลังไปเลยครับเรื่องแบบนี้เนี่ยพวกเราคนไทยเนี่ยต้องช่วยๆกันเป็นหูเป็นตาครับ เอาคอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของไทยศัตรูแพ้ภัย ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเหมือนกันค่ะคอมเมนต์นี้นะคะบอกว่าสาธุนะคะก็สาธุกันเต็มไปหมดแล้วค่ะบางคนบอกว่าสาธุค่ะบ้านเมืองเราศักดิ์สิทธิ์นักนะคะ และล่าสุดนะคะวันที่ 23 สิงหาคมนะคะที่เพจของกองทัพภาคที่ 2 ค่ะเขาก็ได้มีการแถลงสถานการณ์นะคะโดยรวมให้ประชาชนได้ทราบกันค่ะโดยระบุบอกว่า ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ขอแถลงสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ประจำวันที่ 23 สิงหาคม 68 ถึงเวลา 14 นาฬิกา โดยมีรายละเอียดดังนี้ สถานการณ์โดยรวมตรวจพบความเคลื่อนไหวทหารฝ่ายกัมพูชาในบางพื้นที่ ปัจจุบันกองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตนเอง ฝ่ายไทยจัดกำลังพลประจำจุด เฝ้าตรวจตามเหตุการณ์เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงกันข้าม แล้วก็เตรียมพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์ค่ะ